สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ชมการแข่งขันชิงแชมป์กีฬาเจ็ดสีประเภทเจ้าสระ
การแข่งขันชิงแชมป์7สีมินิมาราธอนในปีนี้
อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านี้เราก็จะได้ทราบครับว่าใครนะครับจะเป็นเจ้าลมกรด
เจ้าสังเวียนรอบชิงชนะเลิศสิริมงคลเอี่ยมรวมกับ
นี่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของนักบอลครับ แชมเปี้ยนครับ ได้ไหมเรียบร้อยครับ
มัธยมบราซิลแห่งอีสานใต้กันทรารมเป็นแชมป์ฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD แชมป์ครับ 2023 ครับ
และแชมป์เป็นของกีฬานครนนท์วิทยา6ครับ
ภัทรบพิตรครับคว้าแชมป์ไปครองครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ SPORTS LIFE ทุกค่ำคืนวันอังคารแบบนี้ครับ วันนี้ครับผมยังอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ และเมื่อมาถึงแล้วครับ ไม่ไปคุยกับพวกเขาไม่ได้ครับ ทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดทีมที่ช็อกทั้งประเทศเมื่อปีที่แล้วครับ หลังน็อกเอาชนะกันทลาลมแชมป์เก่า ปี 2023 มาได้ และพวกเขาก็ดังชั่วข้ามคืนครับ ตอนนี้ผมนัดน้องๆและโค้ชเอาไว้แล้วครับ ปีนี้เขาจะมีอะไรดีขึ้น เขาจะเตรียมทีมยังไง มันจะปังแค่ไหน เราไปติดตามเลยครับ
โอ้โหเรียบร้อยครับผู้ชมแต่เช้าเลยครับ โอ้โหครับพลิกล็อกแต่เช้าครับเอาเลยครับ เรียบร้อยครับ โรงเรียนอบจ ร้อยเอ็ดครับ โอ้โหหักปากกาเซียนครับ ด้วยจุดโทษเอาชนะกันทรารมมัธยมบราซิลแชมป์เก่าไปได้กันในรอบที่3นี่เองครับด้วยจุดโทษครับ 4-3 ครับเสมอกันในเวลา 1-1 ครับ โอ้โหครับเหลือจะเชื่อครับ
ครับผมขออนุญาตเล่าถึงปีที่แล้วก่อนช็อตปีที่แล้วก่อนนะครับว่าโรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดนะครับผมก็เพิ่งเข้ามาได้1ปีนะครับซึ่งกีฬาฟุตบอลเองเนี่ย เป็นกีฬายอดฮิตยอดนิยมที่ผู้ปกครองอยากส่งบุตรหลานมาเรียนนะครับทีนี้พอเราเข้ามาเนี่ยโรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดเนี่ย เราก็คุยกันว่าทำยังไง เขาจะรู้จักโรงเรียนเราด้วยฟุตบอล เราก็คุยกันว่าทำไงเราจะต้องไปแข่งกีฬาบอล 7HD ให้ได้ นั่นคือเป้าหมายแรกของเรานะครับพอเราได้สิทธิ์ เข้าไปแข่งเราดีใจมากนะครับนักเตะดีใจเราสร้างแรงบันดาลใจโค้ชก็บอกโอ้เราติดแล้วครับพอเราได้ไปเล่นแล้ว ผมก็ตั้งโปรแกรมให้ซ้อมเลยตี 5ทุกวัน
มาแต่เช้า
ไปเช้าที่สนามกีฬากลางนะครับผมมาเช็คชื่อเอง เราต้องฟิตต้องวิ่งนะเพราะเราต้องไปออกทีวีนี่คือเป้าหมายเราต้องไปออกทีวีนะครับ ไปแล้วก็ไปนะครับพอเรามีความพร้อมเป้าหมายเราคือขอให้เราไปออกทีวีเรายังไม่ได้คิดว่าเราจะไปชนะทีมนั้นทีมนี้นะครับตอนเราไป เราก็ไปนะครับเรามีความพร้อมมากเราก็ได้โค้ชมาฝึกซ้อมถึงตี 5ถึง7 โมงทุกวันตามโปรแกรม ส่วนวันธรรมดา
ตอนเช้า
ตอนเช้านะครับมาเช็คชื่อเองเพราะว่าเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อส่วนแท็กติกเทคนิคก็จะเป็นของโค้ชนะครับพอเราได้ไป นะครับทีนี้ พอเราไปแข่งแมตช์แรก เราก็คิดว่า ถ้าชนะได้ก็เป็นบุญนะ เป็นบุญเป็นกุศลที่เราซ้อม เราชนะ แมตช์แรกโอ้เราต้องเจอ รอบต่อไปเจอแชมป์เก่า
แชมป์เก่าเลยมาเลย
แชมป์เก่าเลย ผมก็บอกว่าในฐานะที่ผมเป็นผอ.ผมว่า เราก็ปิดประตูแล้วไม่เห็นหนทางที่จะชนะเลย นะครับแชมป์เก่า
แต่ลูกกลมๆครับ
ลูกกลมๆในสนามนะครับเราก็พลิกธรณีนะครับ ยิงจุดโทษชนะแชมป์เก่าคืนนั้นผมไม่นอนเลย เพราะว่าดูโซเชียลทั้งคืน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโซเชียลของทางโรงเรียนกีฬาอบจ.101ครับ
โซเชียลนี่เอ๊ะมันอยู่ที่ไหนเขาดู location โรงเรียนนี้อยู่ที่ไหน ใคร เป็นผอ.ใครเป็นโค้ชนักเตะมีเขาซ้อมมีกีฬาอะไรบ้างผู้ปกครองก็ให้ความสนใจที่อยากจะมาเรียนกับเรามากขึ้นนะครับ ครับ
ถามฝั่งโค้ชครับ
ครับ
มีการคัดเลือกนักกีฬาเข้าสู่ทีมยังไงบ้างครับ
ก็เราก็จะดูจาก เรารวมหมดอะครับม.4 5 6แล้วก็จะดูความสามารถแล้วจะเอาตัวเก่าเป็นหลักไปก่อน แล้วตอนนี้ก็พยายามจูนเข้ากันให้ได้ฮะเพราะความหวังของเราก็เหมือนทุกทีมแหละครับต้องการลงไปต้องการชัยชนะ ใช่ไหมครับหวังเข้ารอบลึกๆนี่คือองค์ประกอบที่สำคัญของทุกทีมที่เดินทางไปแข่งนะครับ
นักกีฬาชุดนี้ครับหลายๆคนเป็นชุดที่เล่นในปีที่แล้วนั่นแหละ
ครับ
หลังจากที่ไปแข่งมาแล้วครับน้องๆได้ประสบการณ์ยังไงบ้างครับ
จากประสบการณ์ก็คือหนึ่งคนดูนะสองแล้วก็การพูดเข้ามาแล้วก็มีการเดิน แล้วก็มาถ่ายขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับเป็นประสบการณ์ของเขา แล้วมันก็บางโรงเรียนก็มันก็มีโอกาสที่เด็กจะก้าวมีสเกลโรงเรียนต่างๆขึ้นมามาดูมาคอยดูแล้วก็ดึงตัวไปเรียนโรงเรียนที่ระดับที่มันคืออัพตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีโอกาสของทุกทีมอะครับ
ครับ ด้วยวัยด้วยที่ เขากำลังแบบว่าโอ้โหฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่าน เราดูแลยังไงครับไม่ให้น้องออกนอกลู่นอกทาง
ในส่วนของการดูแลทางโรงเรียนนะครับก็ มีหลายชนิดกีฬาอันนี้ก็ในส่วนของฟุตบอลเนี่ยก็จะแยกเป็นหอเดียวเลยก็จะแบ่งเป็นระบบรุ่นพี่ดูแลรุ่นน้องมาแรกๆอย่างเปิดเทอมมาเนี่ยก็จะมีการจัดกิจกรรมสานสัมพันธ์น้องพี่เพื่อละลายพฤติกรรมก่อนแล้วก็จากนั้นก็จะให้เป็นในส่วนของรุ่นพี่ดูแล โรงเรียนน่ะก็จะจัดอาหาร3 มื้อเลยนะครับแล้วก็จะมีพวกแบบนมเงี้ยตอนนี้ผู้ฝึกสอนก็ให้เด็กดื่มนมแบบอัดโภชนาการอย่างเต็มที่เลยครับเพื่อเตรียมเข้าแข่งขันครับ
อีกสิ่งหนึ่งครับที่จะต้องถามไปทางโค้ชครับ คิดว่าอะไรเป็น จุดเด่นของทีมเราในตอนนี้
เป็น ผมว่ามีสปิริตนะครับระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องแล้วก็เราจะทำแบบหนึ่ง คือเราต้องเล่นเพื่อหน้าอกเราก่อนคือโรงเรียน แล้วค่อยนึกถึงแบบ เรื่องต่างๆที่จะตามมาอย่างเงี้ยครับแต่โรงเรียนต้องเล่นเพื่อโรงเรียนอันดับแรกก่อน ความมุ่งมั่น ความมีเป็นพี่เป็นน้องพี่ต้องดูแลน้องในสนาม ลักษณะอย่างเงี้ยครับ
มีอะไรอยากจะฝากให้แฟนๆช่วยเชียร์ทีมไหมครับ
ก็นะครับปีนี้ เราไปเต็มที่แน่นอนเพราะว่าทางโรงเรียนทำในเรื่องของวินัยเพราะว่าปัจจัยสู่ความสำเร็จของเราก็คือวินัย นะครับเราต้องฝึกซ้อมตามนโยบายของโรงเรียนก็คือปั้นดินให้เป็นดาวแล้วเราก็ปั้นทุกวัน จนกว่าดินจะเป็นดาวปีนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนฝากแฟนบอลชาวจังหวัดร้อยเอ็ดและก็ทั่วประเทศเชียร์ทีมเล็กๆอย่างพวกเราด้วยนะครับอบจ.ร้อยเอ็ดครับ
ร่วมเชียร์น้องๆกันนะครับและช่วงต่อไปครับเราจะพบกับดินที่กำลังจะกลายเป็นดาวน้องๆทีมฟุตบอลโรงเรียนกีฬาอบจ.ร้อยเอ็ดพักกันสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Sport Life ครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับน้องๆนักฟุตบอลโรงเรียนกีฬาอบจร้อยเอ็ดสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 คนแรกที่ต้องคุย กัปตันทีมเลยน้องโฟกคนนี้ สวัสดีครับ เป็นทั้งคนที่ยิงเข้าและคนที่ยิงไม่เข้า พูดถึงวันที่ยิงเข้าแล้วล้มแชมป์เก่าก่อน
ก็รู้สึกดีใจครับคิดว่ายังไงก็เข้าครับมั่นใจครับวันนั้นครับ
วันนั้นมั่นใจเลย
ครับ
ไม่มีคำว่ากดดัน
ครับ
แล้วพอวันนั้นน่ะเราชนะแล้วอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับทีมเราปะ
ก็แบบมีคนรู้จักเยอะครับแบบ เขาแบบก็ติดตามเรา คนร้อยเอ็ดก็รู้จักเยอะก็ตาง
คนแรกก็รู้จัก่เยอะ ก็คือมีคนมาติดตามอีกเพียบเลย
ๆครับ
จากไม่มีแฟนเราก็มีแฟน
<laughs> ไม่ครับ
ไม่อ่ะยังไม่นะ ใครเป็นดาวซันโวของทีมครับ
ครับ
ครับผมชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อนนท์ครับ
ชื่อน้องนนท์
ครับ
ปีที่แล้วยิงไปกี่ประตูครับ
5 ประตูครับ
ยิงไป5ประตูเลยนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างกับประสบการณ์ไปแข่งฟุตบอลแชมป์กีฬา 7HD ครับ
ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากครับ แต่พอลงสนามไปก็จะทำให้เต็มที่ครับ แล้วมันก็ออกมาดีครับ
มันก็ออกมาดี
ครับ
หลังจากที่ผ่านไป1ปีครับ ปีนี้ทีมเตรียมตัวมากขึ้น มีเวลามากขึ้น เราคิดว่าทีมเรามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ก็ ช่วยกันไล่ แล้วก็ เล่นเกมรับได้ดีครับ
ก็คือเรามี วินัยกันมากขึ้น
ครับ
มีระบบที่มันเล่นเป็นทีมมากขึ้น
ครับ
มีแมตช์ประทับใจที่สุดของฟุตบอล 7HD ไหมครับ
มีครับ
แมตช์ไหนครับ
แมตช์ ที่สองครับ
แมตช์ที่2
ที่ล้มแชมป์เก่าครับ
จันทรารมณ์เนาะ
ครับ
วันนั้นมันเป็นยังไง ตอนที่เราเอาตอนแรกเลยนะ ที่เราเห็นปุ๊บเจอกันทรารมเลย
ก็ ตกใจอยู่ครับ
เรามั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าจะชนะเขาว่าตอนนั้นน่ะ
ก็ มั่นใจ 100% ครับ
เขาเจอแชมป์เก่าแต่เราก็ยังมั่นใจเนาะว่าเราชนะได้
ว่าเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมครับ
แล้วพอได้แข่งกับเขาจริงๆอ่ะ วันนั้นในสนามเลยอ่ะ มันเป็นยังไงมันกดดันไหมพอลงเล่นกันจริงๆเลยอ่ะ
กดดันมากเลยครับ
กดดันมาก
ครับ แต่ว่า เพื่อนก็ให้กำลังใจช่วยกันเล่นได้ดีครับ
ตอนยิงจุดโทษอ่ะเราเป็นหนึ่งในคนที่ยิงใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างก่อนเดินไปยิงอ่ะ
รู้สึก มั่นใจครับ เพราะคิดว่า มาขนาดนี้แล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
ถ้าชนะเราก็ดังเลยซึ่งเราก็ดังจริง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ประสบความสำเร็จเลยวันนั้น เรามาคุย เรื่อง การเตรียมตัวของ น้องๆทีมนี้ครับซึ่งหลายๆคนก็คือเป็นชุดเก่าจากปีที่แล้วครับโค้ช
ครับ
ถ้าหมดชุดนี้ไปแล้วครับรุ่นต่อไปน้องๆครับเราเตรียมทีมมายังไงบ้าง
จะมีตัวแทนอยู่แล้วเพราะเราจะผสมม.4 5 6 ที่จะต้องช่วยกันนะครับ ก็แล้วก็จะมีพวกที่รับเข้ามาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับก็เตรียมตัวไว้ ก็เหมือนเลื่อนชั้นมาอย่างเงี้ยครับก็ต้องให้มีตัวตายตัวแทนอย่างปีนี้พวกบางตัวม.6 ก็จบไปม.5 ก็ขึ้นมาแล้วปีต่อไปก็ไล่ขึ้นมาครับ
ตอนนี้ ใน มุมมองของโค้ชครับ เรามองว่า ทีมเราเนี่ยคนไหนเป็นดาวเด่นของเราครับ
ดาวเด่นก็นี่แหละครับที่เขาคุยเยอะเมื่อกี้นี่แหละ
ดาวซัลโวของทีม
ที่ปีที่แล้วก็มีโรงเรียนหนึ่งติดต่อมาแต่เราบอกไม่ได้ครับว่าใครตัวนี้ที่พูดถึงตอนแรก
ที่บอกว่าจะมีคนมาดึงตัวไปร่วมทีม
ใช่ครับ
แต่ก็คือเราก็ยังไม่ปล่อย
ครับ
บอลเจ็ดสีปีนี้ครับ ตั้งเป้าหมายยังไงบ้างครับ
ก็หวังว่าจะได้ไปเล่นสนามสูงสักครั้งในชีวิตครับ
มีอะไรอยากจะฝากแฟนๆให้ช่วยเชียร์ทีมฟุตบอลของเราไหมครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับพวกเราจะทำ ผลงานให้ดีที่สุดครับ
ไหนๆก็มาแล้วครับผิดหวังจากจุดโทษใช่ไหมครับ วันนี้ครับพี่จะมาเทรนจุดโทษให้ส่วนกติกาเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการ Sport Life ครับ ช่วง Sport Challenge ครับ วันนี้ผม Challenge ยิงจุดโทษครับ การยิงก็ธรรมดาไม่ได้ครับ ยิงแล้วต้องปิดตาด้วย ซึ่งผมเนี่ยปิดตาก็คือถอยเข้าก้าวเดียว น้องๆต้องถอยอย่างน้อย2ก้าว ตกลงไหมครับ
ครับ
อาจารย์ครับ คัดน้องๆมาแล้วครับ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับว่าลูกศิษย์ของตัวเองจะเอาชนะผมได้
ก็ ที่ซ้อมมานะครับ <laughs> ก็เพิ่งจะซ้อมนี่แหละแต่ว่าเห็นแววแล้วครับเห็นแววแล้วถ้าถอย 2 ก้าวเห็นแววแล้วครับใครจะม้วนเห็นละ
เห็นแววแล้วนะ อ้าวโห
<laughs> บอกไว้ก่อนเลยม้วนใช่ไหมครับ
น้องๆอ่ะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าเอาชนะพี่ได้
มั่นใจ100%ครับ
ผลการแข่งขันเป็นอย่างไรไปดูเลยครับ มาคนแรกครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโฟครับ
ชื่อโฟกครับตำแหน่งครับ
เซนเตอร์ครับ
มั่นใจไหมยิงเข้า
มั่นใจ100%ครับจะรวบฝันร้ายเจ็ดสีครับ
ลบฝันร้าย7 สีนะอ่ะ จับบอลวางเลย2 ก้าวนะอย่างน้อย2 ก้าว 1 2อ่ะโอเคปิดตา โอเคนะ
ครับผม
ฟังนกหวีดนะครับ ก้าวไปแล้วแล้วยิงโอ้โห ยังไงเนี่ยยิงออกไปตั้งนู่น
ผิดพลาดนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะ
มองไม่เห็นครับไม่เป็น
มองไม่เห็นใช่ปะ
นะครับผิดพลาดนิดหน่อยครับนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ต้องซ้อมเยอะๆเนี่ยต้องซ้อมเยอะๆไปคนต่อมา
นนท์ครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
กองหน้าครับนนท์มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับว่าจะยิงเข้าครับ
มั่นใจ100%ครับ
100% นะอ้าววางบอลเลยครับถ้างั้น2 ก้าวนะ2 ก้าว 1 2มั่นใจแล้วบอลแล้วปิดตา ฟังนกหวีดนะครับ ก้าวไปยิงแล้วยิงลูกนี้โอ้โห แปะไปไหนเนี่ยโอ้โห ตาย คนที่3ครับชื่อน้องอะไรครับ
AC ครับ
น้องเอซีเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองกลางครับ
กองกลางมั่นใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อนว่าวไป2 คนแล้วนะ
มั่นใจ100%ครับ
100% อ่ะวางบอลเลยทั้งนั้น วางบอลเสร็จแล้วนุ่มนวลอยู่ตรงจุดนะครับ1 ก้าว 2 ก้าวมั่นใจปิดตาฟังสัญญาณจากโค้ช
สัญญาณนกหวีดครับพร้อม
กาวเขายิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วโอ้โห มือเต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้โห100%เนี่ย3 คนครับตอนนี้
ที่สี่ครับคนที่สี่
ยังยิงไม่เข้าเลยนะครับคนที่4ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพอเพียงครับ
พอเพียงครับพอเพียงครับเล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหลังครับ
กองหลังนะครับมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับหลังจากดูเพื่อนยิงไป3 คนแล้วครับ
มั่นใจมากครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับ
มั่นใจมากนะอ่ะงั้นวางบอลเลย วางบอลแล้วเอาให้มั่นนะ
นี่แหละพอเพียงจะเข้าคนแรก
นับ9เลยเอามา1 2มั่นใจดูบอลก่อนได้มั่นใจก่อนแล้วค่อยปิดตา มั่นใจปิดตา ฟังเสียงนกหวีดนะ วิ่งเข้าไปยิงแล้วยิงโอ้โหอะไร เซฟได้ ไม่ห่างประตูเท่าไหร่อ้าวยิงดีกว่ายิงดีกว่าเพื่อนนะเข้ากรอบใช่ไหม
ครับอย่างน้อยก็ตรงกรอบครับ
อย่างน้อยก็ตรงกรอบ4 คนแล้วครับ เราเป็นความหวังสุดท้ายครับที่จะยิงให้เข้าชื่อน้องอะไรครับ
ชื่อมิวครับ
น้องมิวครับตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ
กองหน้านะครับ มั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ อ่ะวางบอลเลยถ้างั้น มิววางบอลแล้ว วางนับ2 9 1 2มั่นใจมั่นใจปิดตา
ฟังสัญญาณนกหวีด
วิ่งไปยิงแล้วโอ้โหตรงกลางโอ้ยประตูเดี๋ยวจริงประตูผม เอ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เหนียวจัดครับตัวนี้
เหนียวจัดเลยนะตัวนี้ สรุปก็คือ5 คนไม่เข้าเลย
ถ้าพร้อมแล้วฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ
จบลงแล้วครับสำหรับการ challenge ครับแล้วเราก็เสมอกันไป 0-0 โค้ชครับปีนี้บอล 7HD มีอะไรฝากแฟนๆบ้างครับ
ครับปีที่แล้วนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาพอสมควรปีนี้สนุกและเต็มที่แน่นอนครับ
น้องโฟครับ
ขอ ฝากเชียร์พวกเราด้วยครับ ขอฝากเชียร์พวกเราด้วยครับโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ จะทำให้เต็มที่ครับอย่าประมาทพวกผมครับ
อย่าประมาทพวกเขานะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชและน้องๆมากครับ สวัสดีครับ EP หน้าครับผมจะพาไปที่จังหวัดไหนรอติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวบัวดา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ